ยังต้องตามหาคนที่นำชื่อขุนโจรกฤษณะ ไปใส่ความ มาแล้วครับ
ตามหามันให้เจอ
เร็ว
ไม่วันนี้ก็วันไหนสักวัน
เพราะว่าเดี๋ยวแม่รู้นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
ชนนิดเดียวทำเป็นกระเด็น
โอ๊ย ชนนิดเดียวทำไมกระเด็น
เออ
มึงตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าเนี่ยเฮ้ยเตะ
อ้าว
ฮะไอ้ห่าเอาเขาดิ
เอาเรางงเลยเจอลิเกขามทะเลสอ
มึงเดินยังไงมึงเดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้กูถามมึงทีกูถามมึงก็คำทีมึงตอบกูทีมึงตื่นมามึงไม่ได้เอาน้ำลูบหน้านี่ เออ
ตอบเข้าไปเลย
กูจะตอบได้ไงอ่ะ
ตอบแบบโคราช
กูยังฟังไม่ออกเลย
เออสอน ให้ไอ้สอนไอ้สอน
ฉันขอโทษจ้ะ
พูดอย่างนี้เหรอ
เออ
ฉันขอโทษจ้ะ
กูแล้วกูหายเจ็บไหมกูถามมึงนี่ไอเด็ก กูหายเจ็บไหมกูเป็นผู้หญิงมึงเป็นผู้ชายมึงพูดแค่ถงของคำขอโทษแค่เนี้ยกูหายเจ็บไหม
จักแล้ว
เริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มได้
เฮ้ย เออเริ่มเริ่มเริ่มได้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วซึมซับซึมซับซึมซับ
ขอโทษที่ฉันเดินละเวิกละเวิน
ขอโทษที่ฉันเดินระวุกระวุน ใช่ไหม
อืม
จัก
รู้ไหมมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้ มันบอกให้พูดมันเป็นเพื่อนกูไม่โกหกกูหรอก
ไม่ต้องพูดเลย
เอาไม่ให้พูดแล้วเล่นเกมไงอ่ะ
แล้วเดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้ฮะเป็นผู้ชายภาษาอะไรขอโทษแบบเต็มใจอะขอโทษเป็นไหมขอโทษครับคุณคนสวยที่ผมเดินมาแล้วมาชนคุณที่วิ่งอยู่ตรงเนี้ยมันมีผู้หญิงเดินอยู่และตัวเองเป็นผู้ชายอะตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องเอาน้ำลูบหน้าซะก่อนเวลาจะเดินเหินไปไหนจะได้ตื่นตา
ยาวจัง เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ย
กลับแล้ว
ไปไหนแล้ว
ไปไหน
บอกให้กูขอโทษให้กูพูด พูดไม่หยุดเลย นี่ฟังฉันบ้างนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหมแจ้งวันแล้วจักแล้ว
อ๋อโคราชมีเป็นร้อยคำรู้จักคำเดียวจักแล้ว
อันนี้ก็ได้ ขอบคุณ
พูดเป็นอยู่คำเดียว
จักแล้วนี่ไม่รู้อะไรเลยนะจักแล้วจักแล้ว
ครับ
จักแล้ว
อะไรนะแม่แม่ถามว่าตรงไหนจักแล้ว
ใช้หากินได้แล้วจักแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องคนนี้ที่บ้านเขาต้องทำขายของดองแน่เลย
มึงรู้ได้ไง
ให้กูมาสามสี่กล่องแล้ว
ครับ
มองนะ
มองหน้า
ขอบคุณค่ะ
มองแรงด้วยขอโทษจ้ะ
ขอบคุณครับ
แล้ว ให้รางวัลลิเกไม่ดูห้องน้ำเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ครับ
นู้นฝั่งนู้น สบายแล้วเจ้าของไรมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
เราใส่ให้แล้ว
โอ้โหลิเกจองคนละล่อง
นี่คุณ
แต่งเนื้อแต่งตัวสกปรกจริงๆเลย
แหมใครมันจะไปแต่งตัวสวยแบบคุณล่ะหน้าตาก็ดีรูปร่างก็ดีแต่งตัวก็สวย
ใจ
เสียดาย ปากเสียไปหน่อย
ว้าย ไอ้นี่ดิ
นี่อยากจะรู้จริงๆนะ หน้าตาแบบเนี้ยโอ้คงจะเป็นลูกคนมีสตุ้งสตังสินะ
อืมฉลาด
ถึงเอาแต่ใจแบบนี้
เออ
อยากรู้จริงๆว่ะหน้าตาแบบมึงเนี่ยชื่ออะไรวะ
โอ้โห
ต้องบอกนะต้องบอกนะ
บ้านโป่งเวลาเขาถามชื่อผู้หญิงเขาถามกันอย่างงี้นะ กูถามหน่อยที ถามกูมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรกูสวยขนาดนี้มึงทนุถนอมกูเดินไป เออ
เองต้องพูดกับเขาเพราะๆสาวโคราชชอบแบบ
พูดว่าไง
เออ
คนพูดเพราะเองต้องถามว่าอีนางชื่ออะไร
อ่ะ
อีนาง
อ้าวอ้าวเอาดูกูตบ
อะไรตบกูเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ฉันขอโทษแม่เขาชื่อนาง
ไอ้กบเดี๋ยวกูถีบเลย
ก็ใครจำไม่ได้เนาะเว้ย
เดี๋ยวเขาก็หาว่าไปด่าแม่เขา
แม่เขาชื่อนาง
ก็เออไง
เออเออมันคนละนาง หมายถึงแบบคำโคราชแบบพูดเพราะๆหวานๆน่ะ
เออเออ
นางชื่ออะไร
นางชื่ออะไร
เออเริ่มคล่องเว้ย
โอ้ย ถามชื่อแน่
ถามชื่อนาง
ถามชื่อนางไม่ใช่ชื่อแน่
อันแน่พึ่งเป็นกวนตีนเขาซะแล้ว ไอ้นี่
ถามเหรอ
ก็ถามสิ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ไม่บอกเว้ย
เอ้า
อ้าวโถ
เฮ้ยกวนตีนภาษาโคราชพูดไงวะ
ก็กวนตีนได้เลยเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันหมด
เออ
นี่ไหนๆเราก็ได้เจอกันแล้ว
ทำไม
บอกชื่อสักนิดเอาบุญเป็นไรอยากรู้จริงๆว่าชื่ออะไร เดี๋ยวมาตบเลยเอารางวัลดีกว่า
โอ้ยโอ้โห
เออแน่ โมโหไม่ได้โมโหเขาจะรับรางวัลตลอด
อันไหนก็ได้แม่ห้าร้อยเหมือนกัน แม่แบบ
เขาชอบไอ้นี่ไอ้นี่เขาเก่ง
อะไรแม่
เก่งไง
แต่เขาเก่งลับหลัง กูเห็นหลายรอบแล้ว
ขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณค่ะ
เดินเดินอยู่นี่เขาจะตบเลยนะ
เออ ขอบคุณครับ ไอ้นั่นนั่นนี่
บอกแล้วบอก
อันนั้นน่ะโชคเขาให้
บอกแล้ว
แหม เข่าคู่เข่าคู่สักหน่อยเข่าคู่นี่
โมโหโมโห
ขอบคุณค่ะ
นี่อย่าให้เข้าท่ากูได้
นี่ทำไมอ่ะ
โดนกูแน่
นี่
กูเตะรับสามวันเลย
โหดเหลือเกิน
เฮ้ยบอกชื่อบุญหน่อยเป็นไร
ทำไม
ฉันพูดจาอ่อนหวานไม่ได้หรอกฉันมีแต่แข็งฉันมีแต่แข็งลูกเดียวอะ
เฮ้ย อะไรอะ
หัวใจไง
ใจแข็ง
ไม่บอกโว้ย ปาหนัน
ฮะ คนตายตั้งเยอะแยะไม่เอาชื่อมาตั้ง
ห้าม ห้ามบอก
อีหนัน อีหนันละอีหนันอีหนันเจ้า
เฮ้ยยะ
อีหนันละอีหนันอีหนันเจ้า
เชิบเชิบ
อีหนันละอีหนันอีหนันไอ อีหนันละอีหนันอี
ไอ้ปากหมาไอ้ปากหมา ไอ้ปาก
กูไม่ได้ปากหมา
ทำไม
กูปากห้อย
เอาอามตัวเองก็เป็นเว้ยเอา
หมาด้วยห้อยด้วยมึงอ่ะ
มึงปากดีมากเลยนะ
กู ทำไมกูจะรู้จริงๆเลย
เออ
สารล่างสารรูปอย่างมึงเนี่ย
เออ
ชื่ออะไร มึงเป็นใครมาจากไหนฮะมึงใหญ่มาจากไหน
ถามชื่อผัวแล้วจ้าเมียจ๋า
นี่ เอาแล้ว
มึงพูดอะไรของมึงฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเตะเลย
นี่
อย่ามันละลาบละล่วงกูนะ
หลวง
ละลาบละล้วง
คนที่ไหน
กูแค่ละลาบกูยังไม่ได้ล้วง
ทะลึ่งใหญ่แล้วมึงเนี่ยทะลึ่งใหญ่แล้ว
กูเป็นโจรทำไมอ่ะ
กูอยากรู้ว่ามึงเนี่ยใหญ่มาจากไหนเป็นใครกันวะ
ใหญ่เปล่าไม่รู้
แต่
ยาวแน่ๆขา
นี่
ขา
กูขากู
ขายาว
ยาวยาวไปกูเหม็น
รับรองว่าถ้าเธอรู้ชื่อฉันเธอจะต้องหนาวสั่นไปทั้งตัวปานนั้น
อู้เตยเตยทำไมบ้านมึงขายถังน้ำแข็งนี่ คือไงขายแอร์คือไง กูอยาก
ไม่ได้ขายอะไร เดี๋ยวจะแนะนำตัวให้รู้จัก
ใครล่ะ
กูนี่เว้ยไม่ใช่คนธรรมดา <laughs> ไม่ต้องเสือก กูในนามขุนโจรกฤษณะเว้ย ไป
เป็นไงเป็นไง
ไป ไป
เป็นไง
นี่กลัว
สั่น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 
นี่เห็นไหม มึงก็ต้องหนาวสั่นไปทั้งตัว
กลัว
เฮ้ย มึงเจ้าเข้าหรือไง
ก็ ก็กลัวไง
กลัวสิ
กลัวจนตัวสั่น
ขุนโจรกฤษณะเว้ย
ตายแหละ เอ็มมาเจอโจรเด้
นั่นเดชทำไงล่ะ ตายแล้ว
รู้จักไหมโจรน่ะ
เป็นยังไงคะคุณหนู
เอาตายไม่รู้จักนี่ตายด้วยนี่เวลานั่นน่ะรู้ไหมโจรน่ะคือในหนังในละครหลังข่าวนั่นน่ะเวลามีโจรออกมาใช่ไหมเป็นฉากโจรเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรปะ
อะไรวะ
กูเป็นโจรนะนี่เฮ้ยว่ะ
เสียงดัง
พี่นี่เดเล้งเดเล้งเด แม่ตุ มีท้องใส่มาไหม อ้าว
มีนั่นน่ะ
ดูก่อนเล้งก่อนทีนี่
นาฬิกา
พอเล้งแล้วได้เป้าหมายแล้วชักปืนออกมาได้ที่นี่ มีปืนกระบอกหนึ่ง ที่นี่เล้งก่อน
โอ้ยขึ้นลำด้วยเว้ย
ขึ้นลำแล้วนะ
เฮ้ย
ขึ้นลำแล้วนะ ยิงปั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 งแม่เอาหมวกมาที
เฮ้ย
แม่เอาผ้าพันคอสีฟ้ามา
เป็นโจร
ให้น้อง
กูเป็นโจรเนี่ย
ทั่วเดี๋ยวทั่วเอาหัว
เออล้อพี่อะ
เอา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 ชุดมาสีสีเหลือง
โจรเนี่ย
เออเอามาเอาถุงเท้ามาที ว้า
นี่เขาไม่กลัวมึงเลยนะเนี่ย
ไอ้โจรห้าร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าล้อเลียนนะเว้ย
กูไม่กลัวมึงหรอก
โจรจริงๆเขาไม่ทำแบบนั้นเว้ย
เออ
ทำไง
โจรโจรจริงๆไม่ทำงานเว้ย
ทำไง
เขาควักปืนมานี่
นี่พอควักปืนมาเสร็จปั๊บนี่เอ๊ะ
แล้วเขาก็ทำงี้
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นลำไง มุกขี้อะไรเนี่ยไปไกลเลย กระซิบกูทำไมเนี่ย ทำไมมึงไม่ปรึกษากันก่อนล่ะ
งงเลย
มัน
คุย
แล้วมึงก็ปูให้กูเล่นด้วย
คุย คุยไก่กบ คุยไก่กบแล้วบอกว่าไม่ดีแน่เลย
ไม่ดีแน่เลย กลับไปให้ไวเลยเฮ้ย
กูไม่กลัวมึงเหรอไอ้พวกโจรห้าร้อยมึงถอยทางกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่อยากเล่นแล้วนะมุกแบบเนี้ย
สมน้ำหน้ามึง
แต่ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นให้เล่น เฮ้ย ไหนๆเนี่ยนะโลกมันก็เหวี่ยงให้เราได้มาเจอกันแล้ว นี่ สวยๆแบบเนี้ย
เออ
ลองมีผัวโจรสักครั้งไปเลย
ไอ้ทุเรศ
ไม่ทุเรศหรอก
น่าเกลียด
โดนละโดนละ
มึงนะเดี๋ยวเข้าไปข้างหลังเจอกู
อย่าลืมขึ้นลำก่อนยิงนะ
แม้พวกขุนโจรขุนเจงได้ฟัง แล้วเซ็งลำไส้
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ร้องได้
ลูกคอดิ
แม้พวกขุนโจรขุนเจง
อะไร
เอาได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้
อ้าว
อายศศักดิ์
การ
โยก
แล้วก็เสือก
ฮิ
เลือกไม่ใส
ฮิ
แม้ห่างตาซ้ายไม่ซอนหัวใจแข็งปึงตึงเปียชาติไหนก็ไม่เจียผัวจร
ปากดี
นี่เจ็บใจเจ็บใจ
เร็วมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยอมนะ
อันนี้โมโหเรื่องนี้หรือโมโหเรื่องนี้
แค่หนังโก
ไม่ต้องทำเปยเย้ยยันไปเลยป่านั้นคนยิง
อย่ามายุ่งได้ไหม
ถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบโลน ดูสวยเซ็ก เอ็กเอิม
อย่ามายุ่งนะ
ดูสวยสะบึมทุกแบบ อย่ามายวนยั่ว ยี่ตัวแสบเขาเรียกสวยแบบโลดโผนคุณโจรอย่างพี่มีราคาผิดโล ระยะ อ่อนโยน
เฮ้ย
อ่อนโยนอ่อนโยนเหรอ อ่อนโยนลอยหน้าลอยตานะมึงอะ
ตบฉันเหรอ
กูทำมากกว่านี้ได้ด้วย เอาไหม เอาไหม เอาไหมมึงมีอะไรแน่
มีไง
เฮ้ยโอ๊ย
เอาแล้ว
โอ้
โอ้โหโอ้โห
แป๊บแป๊บ นี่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 
นี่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 
นี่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  นี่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 
เอาแล้ว
อืมนี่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 เหรอ มึงจะทะลึ่งกูนะ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
ไอ้ไอ้
แป๊บ แป๊บ นี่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 โอ๊
นี่นี่ นี่ นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาดิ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 อ่าอ่า
นี่ มึงจะทำไมกู
อันนี้ลิเกหรือเพลงโคราชเนี่ยเดินวนไปนะ
ดูเชิง ดูเชิง ไม่ใช่
มึงทำไมกู
ดูเชิงอยู่ในเชิงดูเชิงอ่า
ไก่ชนนะไก่ชน
มึงจะทำไมกู
อ่า
กูเวียนหัวแล้วเนี่ย
เออ
ตบฉันเหรอ
เออ อย่ามายุ่งนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้าไม่โดนฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าเดจ้าจ้าเดป้าจ้าปอละแม่จ้าเฮ้ย
เฮ้ยอ้อ เออเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ๊ะ โนโนไปเล่นสองคนตรงนู้นเลยไปสองคน ไปเล่นข้างนอกเลยเดี๋ยวพี่เล่นลิเกก่อน
ก็จะจับว่า
ก็ไม่จับมาเต้นทำไมกันแล้ว
ไอ้เติ้ลมึงสอนเลย
ไม่เป็น เวลาเล่นลิเกได้ดูดิดูดิ
ไม่มีศักยภาพ
ไร้ความสามารถ
ถามตัวเองบ้างไหม
ใช่ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร
กูเหรอ
กูเนี่ย นี่เวลาเนี่ยเวลาเขาตบจูบดูเดี๋ยวสอนให้
เออ
เวลาตบพอตบปุ๊บเรายื่นมือไปหมุนเนี่ยพอหมุนเนี่ยปุ๊บตอนเขาอุ้มเนี่ยเราสปริงตัว
ปั๊บหมุน เออ
take ตัวหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า
ใช่
F literature take off
ไม่ต้องหรอกภาษาไทยนี่แหละ
take ตัวขึ้นมาเนี่ยกระเด้งกระเด้งเนี่ย
เออเออเออ
นี่หนึ่งสองสามสปริงเลย
สปริงเลยเดี๋ยวดู
อ่า
เล่นให้เขาดูทีหนึ่ง
ได้
ตบมา
ปะ <laughs> ไอ้ ไอ้จอยเอาไอ้
มามาชอบ
ไอ้ ไอ้สัตว์แล้ว
แหมส้นตีนตบสักทีอะ
มาซบ นี่ดูยื่นมือนี่ปั๊บนี่แล้วก็
หมุน กระโดด
เฮ้ยชัว
โอ้ย
ไอ้เติ้ล
อุ้ย
แกแค้นขึ้นลำเมื่อกี้กูแน่เลย แกแค้นกูแน่เลยขึ้นลำเมื่อกี้
ทำแบบนี้เหรอ
เล่นได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ไหม
ได้
ตบแล้วยื่นมือมา
ยื่นมือแล้วก็สปริงตัวช่วยใช่ไหม
ใช่
ได้มา
อ่ะตบมา
ไอ้ไอ้ไอ้มาครับ
โอ้ย ปะโถโมโหแล้วนะเด้ง เด้ง
เอ้ยสับ
หนึ่งสองสามสปริง
ว้าว
สปริง
อุ้มอุ้ม เอ้า เขาไม่อุ้มล่ะรัวอุ้มนะ เขาไม่เห็นอุ้มเลยอะ ทำจริง ไม่อุ้มเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
สปริงตัว
สปริงโอ้โหสปริงนี้ใครไปอุ้มได้ไปข้างหน้าแบบเนี้ย
เขารับไม่ทันแล้ว
ก็สปริงอะ
มันสปริงแรงโพด
เออมันต้องอยู่กับที่นี่
อ๋อกับพี่เหรอ
มาตบไหม
เออ ไอ้มาชอบชอบชอบ
โอ้โห พูดอะไรเนี่ย
นี่
ไอ้มาชอบชอบชอบไง
ลิเกหรือหนังการ์ตูน
ตบไหม
ไอ้มาชอบ
เอ้ยโอ้ยโมโหแล้วนะ
ตึ๊บตึ๊บ
บ้าทั้งคู่ และแล้วสองสามเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วครับทุกคนครับ
อ้าว
ขอคอ ไม่เป็นไรอ่ะ พี่นุ๊กเป็นไร
ไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่ไหวเลย
อืมอืม
อุ้มไม่ไหวปะ
เอ้า
อืมไม่ไหว
ไม่ไหว
ได้ไงเล่า
ไม่ไหว อยากจะมีเมียแต่ไม่มีปัญญาไง
โอ้โห ฟังแล้วมันจุก
อันนี้ผม ช่วยไม่ได้จริง
บอกเลยให้กินลีมองโก
จักแล้ว
ไม่รู้
คิดอะไรไม่ออกจักแล้วไว้ก่อน
ใครไปสอนมันไว้คำชักเหลวชักเหลว